ป๊าดพ่อใหญ่คำผาน
แม่นหยังอีกจ้ะนี่
นี่บอกเพิ่นว่าของแท้ของแท้สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ของแท้
เออเป็นจังหวะจั่งซั้น
จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่บริบทนางงามครั้งแรกบนเวทีมิสแกรนด์ยโสธรพี่น้อง
ห่วย
เอฟ ซี แฟนคลับฮู้หึยังว่าเป็นผู้ใดแต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับกับพยาผาคนโกสุริโยบ้านทา มีตั้งแต่สิโกไปหน้าโกไปหน้าอีหลีพี่น้อง
เอออ่อนซ่อนความโกรธเล่าล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นมิสแกรนด์ยโสธรออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้องจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่บริบทนางงามครั้งแรกบนเวทีมิสแกรนด์ยโสธร
เว้าผิดบ่ยะนี่
บ่ผิดพยคำผาน
ห่วย
จากนางเอกหมอลำสู่บริบทนางงามครั้งแรกบนเวทีมิสแกรนด์ยโสธรพี่น้อง ป๋อมแปมอยากสานฝันให้เจ้าของอยากมีโอกาสได้ยืนประกวดบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ป๋อมแปมเชื่อว่าป๋อมแปมสามารถสร้างสีสันและก็รอยยิ้มให้กับชาวยโสธรได้ถึงแม้ว่าสุดท้ายป๋อมแปมสิบ่ได้เป็นตัวแทนป๋อมแปมก็ยังรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมิสแกรนด์ยโสธร สองพันยี่สิบห้า ค่ะขอแนะนำให้รู้จักกับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ยโสธร สองพันยี่สิบห้า คนที่เก้าพี่น้อง
อืม
ชื่อจริงนางสาวอติพรพรหมคงชื่อเล่นป๋อมแปมอายุ ยี่สิบห้า ปีอ่าแล้วก็เพิ่งก็บอกรายละเอียดน้ำหนักส่วนสูงสัดส่วนนี่อย่างละความสามารถพิเศษร้องเพลงร้องหมอลำได้ค่ะวสัน
บ่แม่นได้ซื่อๆได้ดีด้วย
ดีกรีไม่ธรรมดา ได้ดีด้วย
สสรุปอันมิสแกรนด์ยโสธรนี่เพิ่นตัดสินเพิ่นประกวดแล้วไป
เพิ่นบ่ทันได้ประกวดอันนี้คือเพิ่นมีการออกมาเผยสำหรับชื่อของผู้เข้าประกวดสำหรับน้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงเป็นผู้เข้าประกวดคนที่เก้าพี่น้อง
อืม โอ้โห
หลังจากที่มิสแกรนด์ยโสธรออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้แล้วน้องป๋อมแปมเพชรบ้านแพงเนี่ยล่ะได้มีการแชร์โพสต์นี้ออกไป
อืม
อ่าเพชรบ้านแพงกับลำเพลินโชว์ส่งเข้าประกวดขอบพระคุณโอกาสจากพ่อโจนะคะวสัน
โอ้โหพี่น้องไผสิคาดไผสิคิด
โอ้โห
อ่า
คือว่าพ่อตั้งแต่วินาทีแรกที่แอดมินน้อยเห็นโพสต์นี่เนาะมิสแกรนด์ยโสธรนี่คือว่าต้องขยี้ตามันแมนบอกพญาคำผานจังสี่ไหม
อืม ใช่ป๋อมแปมอติพร
ใช่ออมใช่ป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงไหมจังสี่ไหม
เพชรบ้านแพงหรือเปล่า เออ
อ้าวเป็นจังได เอฟ ซี แฟนคลับนี่ก็โอ้โหปังปังครับสู้เชียร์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 เป็นได
อืม
กำลังใจอย่างล้นหลามงามเพิ่นว่า
แต่ว่างามงามอีหลีอืม
อืม แต่ว่าก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อที่น้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพงเพิ่นมีการมาออดิชั่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือจังว่าดีกรีหรือว่าความสามารถของเพิ่นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
อืม อืม เออ
รู้สึกว่าเพิ่นสิเคยถ่ายแบบแม่นบ่สำหรับน้องป๋อมแปม อืมแม่นแม่น
เป็นเป็นนางแบบแม่นบ่
อ่าเป็นเป็นนางแบบคือเคยถ่ายแบบจั่งซี้ล่ะบ่มั่นใจว่าอ่าว่าว่าถึงอ่าว่าถึงขั้นใดเนาะแต่
อ่าอ่า อ่าเป็นนิตยสารใด อืมอืม
คือว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านนี้มาพอสมควรแล้วจั่งซี้แหม
อืม
แล้วรูปร่างหน้าตาแล้วก็จั่งใดล่ะ
หุ่นหุ่น
อ่าหุ่นความสามารถความมั่นใจในตัวเองเชื่อว่าน้องป๋อมแป๋มอธิพรไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เป็นจั่งใด
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นบันไดอีกหนึ่งก้าวเด้เอ่อพี่น้องหลายๆคนอาจสิคิดบ่ออกเนาะมิสแกรนด์ยโสธรมิสแกรนด์ร้อยเอ็ดมิสแกรนด์แพร่มิสแกรนด์ก็คือแต่ละจังหวัดจะมีการจัดการประกวดมิสแกรนด์
อืม ค่ะ เฟ้นหาว่าซั่นเถาะ
เฟ้นหาตัวแทนของจังหวัดนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้า
โอ้โฮ
ก็คือปีปีหน้านี่อ่าตอนนี้ก็คือเลือกเฟ้นก่อนส่งท้ายปีนี่
อืม ค่ะ
ปีหน้าก็สิเพิ่นสิประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์
อืม
พี่น้องต่อไปนี่เฮาสิเอิ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงซื่อๆบ่ได้เด้
จั่งใด
สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำมิสแกรนด์
หมอลำมิสแกรนด์
โอ้โห
โอ้โฮบ่ธรรมดา
มันยิ่งใหญ่นะ
นี่ล่ะสำหรับน้องป๋อมแป๋มอติพรเนาะแฮ่งรู้จักยิ่งรู้จักเฮาก็ยิ่งเห็นความจั่งใดล่ะความสามารถเอ่อความสามารถถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่อ่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นค่อยๆเรียกว่างัดออกมาแม่พ่อใหญ่ผานงัดออกมาความสามารถของเพิ่นทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กคือว่าภายใต้ความเรียบง่ายความอ่าจั่งใดล่ะ
ความสามารถ อืม ครับ อืม
เอ่อความง่ายๆของน้องน่ะแต่ว่ามันมีอิหยังที่ว่าแฝงอยู่จั่งซี้แหมเป็นศิลปินที่
ครับ เรียกได้ว่าคมในผัก
อาคมในฝักอืม
อืม หึ
คมในฝัก
อืม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่าจับตาเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเห็นอ่าหลายๆความสามารถของน้องล่ะคือจั่งก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารเพิ่นมีการเฮ็ดสาวน้อยเดอะซีรีส์จั่งซี้แหมก็ถือว่าน้องป๋อมแป๋มนี่ได้รับบทบาทคือน้องก็สามารถเฮ็ดได้ดีว่าซั่นเถาะ
ครับ อืม ครับ
เอ้าผู้เป็นพ่อให้เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดหมดเฮ็ดตามเฮ็ดตามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าซั่นเถาะ
สวยคมป๋อมแปม
สวย
แม่น
อืม
เออ
ร้องเพลงก็ม่วน
ฟังแต่ว่าเป็นผีเสื้อสมุทรเนาะ
อืม
ตอนจำแลงเด้
ตอนจำแลง
จำแลงเป็นสาวสวยนั่นแหม
สายตาน้องแหมจิกคักเด้พ่อใหญ่คำผานจิกคักเด้
หือ โอ้ยสิแต่ละคนสิสิว่าจั่งใดล่ะจะมีสักกี่คน
อืม
ที่ได้ประกวดอ่าเวทีระดับนี้เนาะคือจั่งแอดมินน้อยนี่พี่น้องบ่แม่นว่าดูถูกเลาอีกสิบชาติก็บ่ได้ไป
โอ้ย
ฮะ
ง้อข่อยว่าแล้วมันสิง้อมาหาข่อยว่า
บ่ข้อยเว้าอันอันนี้คือข้อยเว้าความจริงเพราะว่าช่องเรานำเสนอแต่ความจริง
บ่
แม่นอีหลีคันจะส่ำเจ้าไปประกวดได้ก็คือไปได้ทั้งจังหวัดทั้งตำบลนั่นล่ะอืม
เอา โอ้ยพ่อใหญ่ผานเจ้าก็เว้าบาปข่อยโพดเอาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะก็รอติดตามแล้วก็รอส่งกำลังใจสำหรับน้องป๋อมแป๋มอติพรเพชรบ้านแพงนั่นล่ะบ่ว่าน้องสิได้เป็นตัวแทนของจังหวัดยโสธรเอ่อสิได้ไปต่อหรือว่าสิบ่ได้ไปต่อก็ตามแต่ว่าเราก็มา
อืม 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 อย่างน้อยๆ
ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้อง
ก็ได้ ก็ได้ลองแล้ว
ค่ะ
อ่าได้ลองทำเบิ่งแต่ว่าก็ถือว่าบ่แม่นเรื่องแปลกในวงการหมอร้องหมอลำพี่น้องก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะ
อ่าน่าจะเป็นทางระเบียบวาทศิลป์
อืม
เอ่ออันนั้นคือหมอรำมิสแกรนด์หมอรำมิสแกรนด์เอ่อมาแต่ไสก็มาจากประมาณจังซี่ล่ะ
อืม จนว่าได้
เออ
ได้เพิ่นเอิ้นว่า อ่า ฉายาหมอลำดาราพู้นเดะ
แม่น
สำหรับระเบียบวาทศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ
หมอรำดาราไปเป็นดาราก็หลายคน
ค่ะ
ไปประกวดมิสแกรนด์นี่ก็มีเพิ่นก็เลยได้รับฉายาหมอรำมิสแกรนด์ต่อไปนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจสิได้เอิ้นว่าหมอรำมิสแกรนด์ก็ได้
อืม ค่ะ อืม
อืม
หมอลำมิสแกรนด์ หมอลำดาราจั่งซี้
เฮ็ดหยังก็คือน้องป๋อมแป๋มอีหลีก็สิว่าจั่งใดล่ะต้องเข้าไปเบิ่งกติกาเนาะว่าเพิ่นอ่าสิว่าจั่งใดล่ะจัดประกวดอ่ากติกาจั่งใด
คือ อ่า ค่ะ
เออสำหรับผู้ที่สิได้เป็นตัวแทนจั่งซี้แหมถือว่าไม่ใช่งานเล็กๆเด้พี่น้อง
อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โฮ
สำหรับน้องป๋อมแป๋มอติพรถือว่าเป็นศิลปินที่หน้ากล้องหลังกล้องก็คือน่ารัก บ่ว่าสิเป็นหน้ากล้องหรือว่าหลังกล้อง ความน่ารักความอ่อนน้อมถ่อมตนความ
อืม
เอ่อเรียบง่ายความกตัญญูความบ่ถือเนื้อถือตัวของน้องนั่นล่ะ
กตัญญู อืม
คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็ย่อมตามมาว่าซั่นเถาะพี่น้อง
อืม แม่นครับอ้าว
ส่งกำลังใจกันหลายๆสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่ะ ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนที่ติดตามก็สิเห็นแล้วสำหรับน้องป๋อมแปมอติพรเพชรบ้านแพง เพิ่นได้มีการเซอร์ไพรส์นี่ล่ะ เซอร์ไพรส์เป็นมาลัยช่อใหญ่เลยพี่คำผาน
อืม ครับ
มาลัยพวงใหญ่เลย อ่า บ่ว่าสิเป็นให้คุณยายเนาะ คุณยายที่บ้านนั่นล่ะ
อืม
เซอร์ไพรส์คุณยาย เอาก็ดีใจนำพี่น้องสำหรับศิลปินคนนี้
อืม
คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ย่อมตามมา พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
จังสันเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ้าก็ไปไปได้อยู่เดะมิสแกรนด์
ไปหยังล่ะ
แคะแกนแหม
โอ้ย
บ่ใหญ่จักเที่ย <chuckles>